สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คิดถึงเขาแหละดูออก เปิดประวัติผู้มั่งคั่งจากโทรคมนาคม ที่ชื่อทักษิณ ชินวัตร ที่อยู่ดีๆ ประยุทธ์ก็กล่าวถึง เอ่ยปากกล่าวลอยๆ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี ที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยก่อนการประชุม พลเอกประยุทธ์กล่าวภายหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และคณะผู้บริหารเข้าพบเพื่อนำเสนอผลงานภายใต้โครงการ BCG เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ผลงาน BCG พลังเศรษฐกิจใหม่ พัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ตอนหนึ่งว่า หลายอย่างประเทศไทยได้เริ่มต้น ซึ่งเป็นวิธีการที่ถูกต้องในเรื่องการปรับเศรษฐกิจของไทย ที่จะทำให้เรามีรายได้สูงขึ้น อย่างที่ตั้งเป้าไว้ จากรายได้ปานกลางเป็นประเทศที่มีรายได้สูง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาล ภาคเอกชนและนักวิชาการ นี่คือการทำงานของประเทศไทย และหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วงสมัยของรัฐบาลนี้ มีอะไรที่ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วสิ่งไม่ดีเราก็แก้ไขกันไปเท่านั้นเอง อุปสรรคเราก็ต้องแก้ทั้งด้วยกฎหมายและวิธีการ อยู่ระหว่างการทบทวนและแก้ไขกฎหมายอยู่หลายฉบับ ยากพอสมควร เพราะทุกอย่างก็ต้องเข้าสภา จึงอยากให้ใช้เวลาที่มีอยู่ ช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 พัฒนาศักยภาพต่างๆหลังจากนี้ เมื่อการแพทยระบาดของโควิด-19 ทุเลาลงไปแล้ว ก็จะทำให้เราเป็นประเทศที่ก้าวได้เร็วกว่าคนอื่น ล้มแล้วลุกไว ลุกแล้วก้าวต่อด้วยความแข็งแรงเพราะฉะนั้นปัญหาอื่นๆมันธรรมดา คนเยอะปัญหาก็เยอะ เพราะประเทศไทยคนมาก จึงขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุน ประชาสัมพันธ์ สิ่งของที่ได้มีการผลิตขึ้นมา ซึ่งมีหลายอย่าง และผมก็จะนำไปประชาสัมพันธ์ด้วย ผมน่าจะใช้ประโยชน์ได้ในเรื่องของน้ำมันใส่ผม เพราะเห็นว่าทุกคนผมดก ผมจะไปลองใช้ดู แล้วจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ว่าใช้แล้วหล่อขึ้น ไม่เช่นนั้นก็ทรุดโทรมไม่ไหวถูกสื่อวิพากษ์วิจารณ์เขียนถึงแก่ลงทุกวัน ทั้งนี้ขอให้ทุกคนช่วยกันประชาสัมพันธ์สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มันขัดแย้งก็ว่ากันไป ก็ขอให้นำข้อเท็จจริงมาว่ากัน ผมไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้หันมาทางผู้สื่อข่าวถามว่ามีอะไรสงสัยเกี่ยวกับไบโอเซลลูล่ากรีนหรือไม่ รู้จักหรือไม่ ช่วยกันพูดหน่อยนะ อย่าพูดแต่เรื่องการเมือง ความขัดแย้งอย่างเดียวเลย พูดถึงความก้าวหน้า มีเยอะแยะ รัฐบาลมีวิสัยทัศน์อย่างไร ถ้าไม่มีวิสัยทัศน์ เรื่องเหล่านี้คงไม่เกิดขึ้น นี่คือคำว่าวิสัยทัศน์ รัฐบาลเดินหน้าเช่นนี้มาโดยตลอด มันต้องคิดไปข้างหน้า อย่าไปคิดแต่เรื่องเดิมๆ ทำแต่เรื่องเดิมๆ มันก็จะได้แต่เรื่องเดิมๆ ลดความเหลื่อมล้ำอะไรไม่ได้ แล้วอยากบอกว่าประเทศไทยเราเปลี่ยนไปตั้งแต่ปี 2520 ที่มีการเปลี่ยนจากเกษตรกรรมมาเป็นเรื่องการส่งออกและเทคโนโลยี ไม่เช่นนั้นคงไม่มีคนรวยเมื่อปี 2530 หรอก ลองไปดูสิ ใครรวยเมื่อปี 2530 จากโครงการโทรคมนาคมผู้สื่อข่าวถามว่าช่วงนี้เข้าใจพูดเข้าใจโยง พลเอกประยุทธ์หันมากล่าวว่าทำไมในหัวยังมีอีกเยอะ ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบช่วงเวลาที่พลเอกประยุทธ์ระบุ เราก็พบว่าชายผู้มั่งคั่งร่ำรวยจากโครงการโทรคมนาคมเมื่อปี 2530 หรือเมื่อ 34 ปีที่แล้ว ก็คือนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทยนี่เองโดยหากย้อนประวัติของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เราจะพบว่าในปี 2530 นายทักษิณลาออกจากราชการตำรวจ แล้วขายละครเรื่องบ้านทรายทอง ซึ่งประสบความสำเร็จในโรงภาพยนตร์ ในปี 2531 เข้าร่วมกับ Pacific Telesis เพื่อดำเนินการและจัดจำหน่ายบริการเพจเจอร์ แพ็คลิงก์ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างจำกัด ต่อมาขายหุ้นเพื่อไปตั้งบริษัทเพจเจอร์ของตัวเอง ในปี 2532 เขาเปิดบริษัทโทรทัศน์เคเบิล IBC สุดท้ายบริษัทขาดทุน จนสุดท้ายรวมบริษัทกับ UTV ของ CP Group ในปีพุทธศักราช 2532 ตั้งบริการเครือข่ายข้อมูล ชินวัตร .com ซึ่งปัจจุบันชื่อ Advanced Data Network และมี AIS และ TOT เป็นเจ้าของ ธุรกิจของทักษิณหลายอย่างต่อมารวมกันเป็นชินคอร์ปอเรชั่นทั้งนี้ในเว็บไซต์ส่วนตัวของนายทักษิณได้เคยระบุเรื่องนี้เอาไว้ โดยเล่าว่าช่วงต้นทศวรรษ 2530 เป็นช่วงที่ธุรกิจโทรคมนาคมของนายทักษิณนั้นเริ่มมั่นคง จนสามารถนำธุรกิจในเครือหลายบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้อย่างต่อเนื่อง แต่ถึงกระนั้นท่านก็ยังมองเห็นสิ่งที่ยังหายไปจากภาพใหญ่ของธุรกิจโทรคมนาคมของประเทศ ซึ่งนั่นก็คือการสื่อสารผ่านดาวเทียม ถึงแม้ว่าในขณะนั้นทั่วทั้งประเทศไทยจะสามารถสื่อสารผ่านเครือข่ายภาคพื้นดินได้อย่างครอบคลุมแล้ว แต่ก็ยังมีจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่ขาดไปอีกหนึ่งตัว นั่นคือช่องทางการสื่อสารข้อมูลผ่านทางอากาศ ทั้งแบบทั่วประเทศและข้ามประเทศของตัวเอง ซึ่งหลายสิบปีก่อนหน้านั้น ประเทศไทยพึ่งพาอาศัยการเช่าช่องสัญญาณดาวเทียมของชาติอื่นอยู่ตลอดเวลาทั้งที่เป็นกิจการในประเทศและกิจการระหว่างประเทศ เช่น การสื่อสารข้อมูลระหว่างองค์กร หรือแม้แต่การถ่ายทอดสัญญาณภาพต่างๆ ก็ต้องเช่าใช้ช่องสัญญาณดาวเทียมของชาติอื่นทั้งสิ้น อีกหลายตัวอย่างที่เป็นปัญหาการสื่อสารของประเทศไทยในช่วงนั้น คือต้นทุนและคุณภาพของการส่งสัญญาณให้ได้ทั่วประเทศ โดยจะเห็นการแยกกันของมีเดียทั้งหลาย เช่น การส่งสัญญาณทีวีผ่านเสาสูงของสถานีโทรทัศน์ภายในประเทศ เช่นช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 ที่นอกจากต่างคนต่างยังไม่ครอบคลุมทั่วประเทศ เพราะการติดตั้งเสาสัญญาณในแต่ละท้องถิ่นไม่เท่ากันแล้ว ยังต่างคนต่างแพร่ภาพด้วยคุณภาพที่ต่างกันอีกด้วย ขณะที่เสาสัญญาณที่ใช้สื่อสารโทรคมนาคม เช่นระบบโทรศัพท์ไร้สาย และการส่งข้อความก็แยกออกไปอีกชนิดหนึ่งส่วนระบบการส่งสัญญาณโทรศัพท์ตามบ้านก็แยกออกไปอีกเส้นทางหนึ่ง เมื่อต่างคนต่างทำเช่นนี้ ก็มีผลทำให้ต่างคนต่างมีต้นทุนในการให้บริการสูง ซึ่งส่งผลโดยตรงกับผู้บริโภคที่เป็นผู้รับภาระในขั้นสุดท้าย ในเวลานั้น นายทักษิณเชื่อว่าอนาคตอีกไม่ไกล การรวมตัวกัน Marriage ของการส่งสัญญาณ Data Telecom Media และคอมพิวเตอร์นั้นกำลังจะเกิดขึ้น จนทำให้เกิดการสื่อสารแบบใหม่ๆ ในราคาที่เป็นไปได้ เช่น การเกิด teleconference ที่มีทั้งภาพและเสียงพร้อมกัน ซึ่งตัวเชื่อมสำคัญในเรื่องนี้คือดาวเทียม ที่จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณทุกชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ต้นทุนของธุรกิจสื่อสารนั้นถูกลง และเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกันทั่วประเทศ แต่ด้วยความที่ประเทศไทยในเวลานั้น ถือว่าดาวเทียมยังเป็นเรื่องไกลตัว เลยยังไม่ได้สนใจสร้าง และพัฒนากิจการนี้มากนัก เหตุผลสำคัญก็คือ ทุกองค์กรยังสามารถเช่าใช้ช่องสัญญาณบางช่องของดาวเทียม ที่ประเทศเพื่อนบ้านเป็นเจ้าของอยู่ได้ แต่นายทักษิณเห็นว่าควรที่จะเริ่มมีช่องสัญญาณเป็นของตัวเองได้แล้ว โดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยกำลังเติบโต และการสื่อสารกำลังเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับทุกคน ในที่สุดนายทักษิณจึงได้ตั้งบริษัทใหม่ในปี 2533 เพื่อทำธุรกิจดาวเทียมและเตรียมตัวเข้าร่วมประมูลสัมปทานดาวเทียมในยุคของรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันโดยจะต้องแข่งขันกับบริษัทต่างชาติและบริษัทร่วมทุนของต่างชาติอีก 5 รายคราวนี้เรามีความพร้อมมากกว่าโครงการใดๆที่ผ่านมาเนื่องจากได้อาศัยใบบุญความสำเร็จของโครงการก่อนหน้าไม่ต้องเตรียมงานแบบยาจกเหมือนโปรเจกต์อื่นผมจึงเชื่อมั่นอย่างเราจะต้องประมูลได้แน่นอนทักษิณ ชินวัตรกล่าวถึงความมั่นใจในการเข้าร่วมประมูลสัมปทานดาวเทียมในปี 2533 ผลการเปิดซองประมูลบริษัทชินวัตรแซทเทลไลท์จำกัดมหาชนได้รับเลือกเป็นผู้ชนะโดยเสนอผลประโยชน์ให้รัฐสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งที่ 15.33% ตลอดอายุสัมปทาน 30 ปีและรับประกันผลกำไรขั้นต่ำไว้ที่ 1,350 ล้านบาทหักปากกาเซียนหลายรายที่ปรามาสเอาไว้มากมายเช่นดูถูกว่าเป็นบริษัทห้องแถวเพราะในตอนเริ่มต้นกิจการนั้นเป็นบริษัทที่ไม่มีชื่อเสียงตอนที่ตั้งกิจการใหม่เอี่ยมก็มีพนักงานแค่ 8 ท่านเท่านั้นอีก 3 ปีต่อมาดาวเทียมไทยคมซึ่งเป็นดาวเทียมดวงแรกของประเทศไทยถูกส่งขึ้นวงโคจรจากฐานส่งจรวดขององค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA ที่ประเทศเฟรนช์กีอานา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ